พี่ปอสวัสดีค่ะ
วันนี้หายแล้วเหรอ
พี่น้อยสวัสดีจ้า วัน
รู้สึกว่าจะอุโสยังไงไม่รู้ใครๆเจอไหว้ทุกคนเลย
อืม
ไหว้ทุกคนด้วยนะ
อืม
ดีนะที่น้องเขายังไม่สูงนะตอนน้องเขาใส่ส้นสูงแล้วสูง
เดี๋ยว น้องนี่ฟิตจริงน้องไม่อยู่ ไม่ดูนางแบบดีกว่า อืม ใครวะ
บอกพี่ไบร์ทกินปลาพี่เนทไหมสักตัวไหม <laughs> เผื่อเสียงจะดีขึ้น
อะไรนะ
ปลาพี่เนท
กินข้าวเหนียวพี่เนยเหรอกินไหม
<laughs> ข้าวเหนียวกุ้งเหรอ
ไม่หรอกคอติดไง
พี่ไบร์ทกินปลาพี่เนทไหม พี่ไปแบบไปขโมยปลาพี่เนทมา เนี่ยไป ขโมยปลาพี่เนทจาก
ปลาไงที่เนทไปจัดรายการกินปลาวันเนี้ยไอ้ปลา
วันนี้พี่เนทไปกินปลานี่มา
ปลาเกาหลีอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
<laughs> ปลาญี่ปุ่น
เออเกาหลีไม่ใช่เหรอญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น
ก็รอคิวยาวเลย
รอคิวนานมากเลยนะกว่ากว่าจะได้กินปลาตัวเนี้ย
จะได้กินน่ะ
เนทยังไม่เคยกินไง
มีแฮมชีสด้วยนะก็บอกให้เออ เออเออเออใช่ใช่มีแฮมชีส
ตอนนี้กินไม่ได้เดี๋ยว
<laughs> กินแล้วเดี๋ยวฟูป่องเหรอ มีหาว
ไม่มีหรอกรูปนางแบบ
คือ ตื่นยัง คนมาเยอะไหมพี่ปอ
วันนี้เขาลางานมาไปดูดิพนักงานลางานเพื่อไบไอดอลเต็ม
จริงเหรอ
ที่ว่าสำนักงานใหญ่
ถ้าเกิดเกิดว่าเขาแจกไอ้ซองขาวพี่ไบร์ทต้องรับเลี้ยงด้วยใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดเขาแจกซองขาวพี่ไบร์ทรับเลี้ยงด้วยนะป้าป้าทั้งนั้นเลย
อะไรนะเขาแจกซองขาว
มีไว้เรียกเข้าสำนักงานใหญ่หมดเลยวันนี้
<laughs>
ไม่สวยหรอกก็กลับไปงั้น
เมื่อเช้าทำไมเรียกลิเวอร์พูลมา ไม่เห็น หรือว่าเรียกแกเพราะเห็นเบอร์เจ็ดเฉยๆไม่ได้สนใจลิเวอร์พูล เมื่อเช้านั่งวินเบอร์เจ็ดมาจ้า แต่คือลิเวอร์พูลนะแต่รถเขาอะลิเวอร์พูล
คาแรคเตอร์เหรอลอง
บ่ายสอง
อ๋อถ่ายต้องทำอย่างนี้กันเหรอ มันเป็น character
วันนี้ไบร์ทร้องเพราะมากนะหกเพลงอ่ะ
ไม่เชื่อยังไม่ได้ฟังไม่เชื่อหรอกต้องได้ฟังก่อน
ไม่เชื่อหรอก ปอก็ไปเพราะทุกเพลง
กลัวดำน้ำเนี่ย
<laughs> อย่าดำดิ
พี่เอาเนื้อมาก่อน
อย่าดำดิน้ำอ่ะ
ภาษีทำไมต้องเข้าไปแล้วก็เข้าไปสลึกเนี่ยฮะ ออกมาเลยมันบังมือโดน
จะดำน้ำว่ะ
ร้องเพลงนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อมันต้องร้องพี่มันเป็นเพลงที่ต้องร้อง
มันเป็นล้ออย่างติกมาก
เพลงชี
ชี
โอเค หมดกัน
ยังไม่
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานไปซ้อมต่อครับผมตอนนี้คือ ซ้อมอยู่ตลอดเวลาครับผมเพราะว่ามันใกล้ถึงวันคอนเสิร์ตแล้วเราก็อยากจะเต็มที่แล้วอยากจะให้มันออกมาแบบดีที่สุดให้มันเป๊ะที่สุดเพื่อทุกคนครับผม
เราจะมีการสับของเรา
ตอนนี้เหลือนิดๆหน่อยๆครับผมแบบ ซีนรวมๆอะไรอย่างนี้เหลือเดี๋ยวไป blocking บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ถ้าถ้าถ้าในเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้หมดแล้วเหลือแค่ blocking บนเวที
ความกังวลเรื่องอะไรไหมคะ
กังวลเหรอ เรา เราไม่กังวลนะเรารู้สึกว่า ถ้าสมมติวันจริงแล้วคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันยิ่งเป็นพลังมากกว่ามันไม่น่าจะรู้สึกประหม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มากันเยอะเฮ้ยโซเอาอยู่แล้วนี่หว่าเออ ส่งเสียงดังๆแล้วกันนะถ้าอยากเห็นวงเราสนุกนะครับผมอยู่ที่เสียงเชียร์ของทุกคนด้วยถ้ายิ่งเชียร์สนุกนะเราก็จะยิ่งสนุกด้วย
เห็นมีสองความคู่แล้วคู่เราฟินขนาดไหนแฟนๆรอกันเต็มเลย
จริงเหรอ ผมเหรอไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าอาจจะแบบจิกหมอนอะไรอย่างงี้เออ
ไม่เท่าไหร่แต่จิกหมอน
เออไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
แสดงว่าห่วงคู่คนอื่นแน่
นิดนึงนิดนึงก็ ก็ไหนๆก็ชื่อวงบ้านคู่จิ้นแล้วก็ ทำอะไรที่แฟนคลับอยากดูแล้วกัน
ๆว่าตอนนี้ครบรอบสามปีแล้วที่ไมเน
ใช่สามปีแล้วบ้านไมเนสนะฮะ ยาวนานมากนะ สามปีนี่ถือว่าไม่น้อยเลยแต่ว่าทุกคนก็ยังแบบ ยังอยู่อ่ะยังยังยังคอยเชียร์ไอเด็กสองคนนี้อยู่ ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะฮะที่ที่ยังเป็นกำลังใจให้ผมนะยังยังรักทั้งไบร์ททั้งเนสนะครับผมก็ ก็จะคอยก็จะอยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้อยู่ไปเรื่อยๆนะก็จะพยายามทำผลงานนะครับผมให้ทุกคนได้ชื่นชม
บ้างไหมคะทำอะไรพิเศษพิเศษให้
โปรเจกต์พิเศษนี้ อันนี้ต้องอยู่ที่ค่ายครับว่าว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่าแต่แต่เราก็จัดรูปมาแล้วจัดรูปคู่ให้มาแล้ว <laughs> ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะแต่ว่าครบรอบทั้งทีก็ถ่ายให้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวนี้ตามมาดูเรื่อยๆนะคะลูก
อันนี้ติดตามชมติดตามชมนะแต่ไม่แต่ว่าไม่ใช่ปีละครั้งแน่นอน มันมีอยู่แล้วแหละเดี๋ยวรอแล้วกัน
อ่าเดือนนี้มีขึ้นมานะว่าเราจะปล่อยเพลงเดือนนี้
ใช่เดี๋ยวจะปล่อยเพลงเดือนนี้นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ต้องอัด ซ้อมห้องอัดแล้วตื่นเต้นมากแล้วก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะซิงเกิลนี้ตั้งใจมากๆเลยนะครับอยากจะให้ออกมาดีที่สุดหวังว่าจะถูกใจทุกคนด้วยแต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นรอติดตามครับ
ยากไหมคะ
เพลงนี้เหรอ ถ้าถือว่าถ้ายากไหมก็ก็พอพอตัวเหมือนกัน อาจจะมีแบบเสียงสูงเสียงอะไร แต่ก็เป็นแนวที่เราชอบนะต่อให้ยากแค่ไหนเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
แบบเน้นใช้เสียงมากขึ้น
ใช้เสียงมากขึ้นเพราะมันเป็นเพลงช้าด้วย แล้วเป็นเพลงที่ตรงกับแนวเรานะป๊อปร็อกอะไรอย่างนี้เราก็ชอบเพลงนี้อยู่แล้ว ถือโอกาสได้ทำเพลงนี้ขึ้นมาก็ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
เมื่อไหร่ยังไงคะได้ฟังแน่นอนไหมคะเพิ่มเร็วๆนี้
ยังไม่ firm เลย <laughs> แต่น่าจะภายในเดือนนี้แหละ
ภายในนี้แน่นอน
ภายในเดือนนี้แน่นอน
โอเคค่ะ
ครับ
ทำไมท่าเยอะจัง นี่ท่าอะไรโทษที
ยังเราไปเราไป
มีขยับ
ทำไมท่าเยอะจัง
ครับ ครับ เออ
หล่อลากเลยค่ะ ถ้ายืนตรงๆ
เราจะหลับแล้ว
อย่าเพิ่งรับ
ไว้มันมันไวไว มันซ้อมเพลงมันซ้อมเพลงนำ
เป็นอะไร
มันอะมันมันอยู่นิ่งไม่ได้ตอนนี้มันทำเพลงอยู่
เกรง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 
มันทำเพลงอยู่
กลัวกลัวดำน้ำ
มีกำแพงไว้ทำไมไอ้ เนี่ย
อืม
อะไร
สองสองไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันหน้าเวที
โอ้ยโบกเพลงโบกเพลงไง